หัดพูดค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
หัดพูดวันละนิด
ต้องพูดวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ
ต้องไปนั่งหัดแล้ว
อันนี้ก็จะเป็น Arokayasala นะคะ Arokayasala ช่างปี Arokayasala Ban Khok Mueang กุฏิฤาษี Ban Khok Mueang นะคะ ที่นี่นะคะใช้ในการประกอบพิธีกรรมด้านในมักจะถูกใช้ในการประกอบพิธีกรรม เรียกว่าพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งมีการผสมผสานนะคะหลายคตินะคะคติหนึ่งนะคะเพื่อการขอพรต่อพระพุทธเจ้าที่ทรงพระนามว่าพระไภสัชครุเวทูริยประภา และพระอวโลกิเตศวรกวนอิมนะคะ ที่สองนะคะ มีลักษณะเป็นมนตราในการสวดนะคะถ้าเราเจ็บปวดจุดใดของร่างกายเราก็สามารถอธิษฐาน ให้ จุดตรงนั้นส่วนตรงนั้นในร่างกายของเราเนี่ย หายนะคะโดยการสวดอ้อนวอน นะคะ ตาม ภาษาศักดิ์สิทธิ์นะที่ปรากฏขึ้นในยุคนั้นสมัยนั้นได้นะคะแล้วก็ตัวที่3มีการผสมผสานด้วยหยูกยานะคะที่นำมาประกอบเป็นสมุนไพรหรือเรียกว่ายาสมุนไพรนั่นเอง สิ่งเหล่านี้ทั้ง3จะประกอบกันและถูกนำเข้ามาในบริเวณแห่งนี้นะคะ และก็จะมีผู้ที่นำพาในการประกอบพิธีกรรมที่มีความสำคัญในพื้นที่นั้นๆ เราอาจจะเรียกว่าเป็นพราหมณาจารย์หรือผู้รู้ในพิธีกรรมหรือผู้ร่ำเรียนมาหรือผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ดูแล Arokayasala ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ในการสักการะและใช้ในการบูชาเพื่อการขอพรเพื่อการอธิษฐานและประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาแบบคติมหายานในอารยธรรมของโบราณ เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ ความอลังการนะคะจากการประดิษฐ์สร้างนะคะที่ได้รับฐานคติมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่เดิมและถูกประดิษฐ์ขึ้นมาโดยอาศัยพระราชอำนาจของพระเจ้าชัยยวรมันที่7ที่มีการประกอบนะคะนคร อาธมนะคะที่เราได้มองเห็นปราสาทพระขันปราสาท บันตีมินเจยนะคะบันตีกระเดยอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นวัดพุทธศาสนาแบบมหายานในอดีตแต่การก่อน ดังนั้นนะคะความสวยงามและมรดกภูมิปัญญาเหล่านี้เองจึงถูกถ่ายทอดอยู่ในวิถีชีวิตของกลุ่มชนและพื้นที่แห่งนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญนะคะมีอิทธิพลมีบทบาทนะคะต่อวิถีชีวิตของกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรและต่อกลุ่มชนที่ยังมีความเชื่อมีความศรัทธามีความเลื่อมใส ดังนั้นในพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นพื้นที่หนึ่งนะคะที่เรียกว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เป็นสถานที่ที่เวลาชุมชนหรือผู้คนหรือบุคคลมีความ ทุกข์ระทมหรือมีความต้องการอย่างไร ก็จะเดินทางเข้ามาในการขอพรนะคะอาจจะใช้เป็นพื้นที่หนึ่งในการเซ่นสรวงบูชากราบไหว้ประจำปี จนเกิดเป็นงานประจำปี เกิดเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่น เกิดเป็นอัตลักษณ์ความโดดเด่นเกิดขึ้น อย่างเช่นที่เราเห็นปราสาทภูมิโปน ปราสาทช่างปี่ ปราสาทระแงง ปราสาทตาเมือนตุ้ยตาเมือนทมของจังหวัดสุรินทร์ดังนั้น ในพื้นที่ของโบราณสถาน ต่างๆนะคะ ถ้าได้ถูกนำมาประกอบสร้างให้ถูกจุดถูกลักษณะนะคะ ถูกองค์ประกอบแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถสร้างมูลค่า สร้างองค์ประกอบแล้วก็สร้างสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับกลุ่มชุมชน ให้เกิดความรักความหวงแหนในสิ่งที่มีอยู่ได้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และจะสืบต่อไปในอนาคตดังที่มีพระบรมราชโองการ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 ว่าพัฒนาสืบสานต่อยอดนะคะ สิ่งที่มีอยู่เดิมให้คงอยู่และก็ยืนยาวต่อไปกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ จากอาจารย์ดร yasothara s สิริภาประภากร สวัสดีค่ะ